สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ก็ออกมาทางด้านหน้างานนะครับ มาสั่งอั่นข้าวต้มให้ไอ้ลูกบ่แม่นลูกสาว ให้อีนางแหล่นะครับ นางแหล่อวยรวย ตอนนี้สภาพเบิ่งบ่ได้เลยพี่น้อง มากับอีนางทองแหล่
จ้า
อยู่ใกล้ชิดอยู่ใช่ใกล้ชิดแต่อีสองแหล่ อีทองแหล่กับอีแหล่อวยรวย <coughs> นะครับ อันนี้ลูกชิ้นบุ รู้บ่นี่ อันนี้เป็นลูกชิ้นบุรีรัมย์นี่ร้านเก่าเดะนี่ ที่ตามไปทุกงานนี่แม่นร้านนี้เดะนี่
ดีไหม
ไปจนจื่อได้แล้วเดะ
อันใด
จื่อได้อยู่ร้านเดียวไอ้นี่น่ะ3 บาทนี่แหม
อ๋อ
แซ่บของเพิ่นอยู่
แซ่บๆ
แล้วก็ของนะครับเพิ่นน่ะก็มีหลายนะครับ น่าสิมีขยายไปอีกพู้น ข้างในว่าหลายแล้วข้างนอกหลายอีกนะครับ หมูกระทะแหล่ หมูกระทะ
ไหน
พู้น
หมูกระทะฟรีฟังกิโลโอ้ยมันอย่างเงินออกเซ็ตฉัน
มันสิเป็นตาได้กินบ่ล่ะ
โอ้โหเปิดปิดก่อนมาตี
มันสั่งโลบ่แม่นตินั่น
เอาบอก
เนี่ย เขามีเตาให้หรือเปล่า
ไม่รู้
แต่ว่าเที่ยงคืนสิพอได้กินอยู่ติ
พี่หมูกระทะไปเอาไว้ก่อน
<coughs> จั่งแม่นเนาะ ฟ้าวฟัง เอ้า นั่นไง เบิ่งป้าย นะครับ ตอนแรกว่าสิได้ซื้อยาไปให้นางนำ แต่ว่า อั่น บ่มีร้านค้าเลยนะครับ เพราะว่า สำหรับผู้ที่สิซื้อยามาให้นางแหล่นะครับ ผมสิบอกว่า ยาอื่นบ่หายนะครับ ต้องเป็นทิฟฟี่แบบน้ำเท่านั้นนะครับ กิน นางถามว่านางกินบ่ยาอื่นนางก็กิน ก็กินนะ แต่ว่ามันบ่ถูกกระบูนนางแหมพี่น้อง นางกินแต่ทิฟฟี่แบบน้ำ สำหรับ FC ที่จะซื้อยาให้นะครับ ยาแก้ไข้ ยาแบบสมมุติว่านางเจ็บเป็นเอ็นป่วยจั่งซี้นะครับ แบบว่าบ่สำบายเนื้อบ่สำบายตัว ยาเดียวเท่านั้นครับ ทิฟฟี่แบบน้ำ กินเซาของนางอีหลีนะครับ เพราะว่า อั่น
หมูกระทะมื้อนี้บ่ได้ขายมาละยากหลาย
ผมเห็นอั่น FC เพิ่นซื้อยามาให้นะครับ ก็หลากหลายชนิดหลากหลายอัน นางก็กินเบิดทุกอันนะครับ แต่ว่าก็บ่หายบ่ดีขึ้นคือจั่งทิฟฟี่นะครับ
ถ้าแบบได้ขายที่นั่นขายดีเนาะ
ก็เป็น
คืนเดียวสิวยุบ บ่โฆษณาดอก
ดีจะกินสิวหลายเส้นนี่ละสิวก็หายก็กลับมาใส่ที่สิวก็
ไม่ อั่น
แต่งหน้าดูไม่ได้มีสิว
โฆษณาบ่ได้ เขายังบ่ทันได้เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ ให้เป็นสปอนเซอร์ก่อนจั่งโฆษณา
<laughs>
น่ะ ครีมตัวเนี้ย ครีมตัวเนี้ย เนี่ย ๆ ๆ ตัวเนี้ย เนี่ย ๆ ๆ ๆ เนี่ย ๆ ตัวเนี้ย <chuckles>
ใส่ดีเหรอ
ใช้ดีอยู่ หน้าเนียนใสไร้สิว
จะกี้ใส่ตัวนี้อะนะ มันแต่งหน้าดูก็เลยมีสิวอะไรปล่อยไปเลย
ก็แต่งหน้าดุนี่ล่ะ มันก็เลยบ่เป็นอันนี้
สิวก็แต่งหน้าแล้วเนี่ย เพราะล้างหน้ามันสะอาดพร้อมเด้ หลายคนที่อยากเป็นแดนเซอร์
คือสิได้แต่ข้าวต้มนี่ล่ะมื้อนี้ไปให้นาง
ถ้าต้มอย่างเดียว
ก็มันไม่มีอะไรเลย เซเว่นจักอยู่ไกลบ่ไกล
จะกินน้ำอุ่น
บ่แม่นที่เน่าเนาะ ยังบ่นั่นมาพี้ก็บ่มีรถย่างไปแดดก็ร้อน หาร่มเจ้าของยังบ่ทันพ้ออยู่
ไปกินตำบักหุ่งเลยก็หน่อยเดี๋ยวเลี้ยงก็อยู่80 บาทมากลางพอดี
เอาไปใช้ไสเบิด ส่งบ้านเบิด
มา
ส่งก็ส่งได้ แต่ว่าก็ให้เจ้าของมีสำรองไว้แหน่
บอมันกินพร้อมเลยมันซื้อเครื่องอ่างมาเลยหมด
เครื่องสำอางอิหยังปูเต้กระปุกละ60
ปุด
บาทหนึ่งนะ
บ่ล่ะ ไปเรียนอยู่แถวๆนั้นเรียนบุรีรัมย์ปูเตนปองละ79 บาท ซื้อมา
สิซื้อเฮ็ดหยังนั่นน่ะไปซื้อนำพี่ต้นน้ำนั่นน่ะ
ซื้อมาสอง ซื้อมาสามอันก็เลย <laughs> หมด
ซื้อนำพี่ต้นน้ำ60ซื้อนำ อั่น นางพลอยนั่น50 60แม่นบ่บุ จักจำราคาบ่ได้
หมดแล้วพี่พลอย
มันจั่งถูกไปหาซื้อหยังอยู่หั้น70กว่าบาท
มันหมดย้อนเครื่องสำอางนี่ล่ะ
เครื่องสำอางก็เท่าใดหนึ่ง แป้งตลับหนึ่งใช้ได้สี่ห้างานพู้น
ของฉันมาตำมาสองงานคือหมดแล้วสามสี่หางานหมด
โบกอะติ
เอาจะลงมาหนายูก็จับไปเลยประโจประโจเราว่าเวลานายูนาลุดสับไปเลยก็ จอจบไปเข้าไปทีละสามสี่เที่ย
มันก็แค่แตะแตะส่ำนั้นตั่ว
มันก็เลยหมดเดียว มันเป็น อันมันป้องอันที่พับอันนามันเป็นวัตถุแต่ว่าหลัง
35 บาทจ้า
35 บาท
ก็เลยหมดเร็ว
อุ้งอิงมาไปไหนล่ะ
อุ๋งอิ๋งมาหาช่วง4 ทุ่ม5 ทุ่มครับ
ประมาณทุ่มสองทุ่มจ้ะคุณมาหอดจำนอนในทำเนียจ้ะ
พอรอสวัสดีค่ะ
คุณ
นี่ครับ
จัดจ้าพ่อดังขนาดนี้ พ่อจะไปซื้ออะไรกองอยู่บ้าน
ใส่ข้าว
เจอกันจ้ะพี่น้องไม่กินข้าวหิวข้าวแล้ว เราพี่สาวไปกินข้าวอยู่เนี่ย
สิสั่งข้าวบ่
แมน
เอ๊ะเดี๋ยวลืมถามเขาว่ามีถ้วยโฟมบ่ อัน มีถ้วยโฟมบ่ครับ
มีกับข้าวหมูกรอบว่าจ้า ปั๊มบ่มีหมูกรอบบ่กิน
ค่ะขอบคุณครับ เอ่อไป
อ๋อแดดพี่น้องเลยจ้า
จักแม่นกินยากกินซ่านะบ่มีหมูกรอบบ่กินพะนะ
<chuckles>
ระวังรถ
มันไม่มังหลายแล้วพี่น้องไม่ปลอดฝนจ้าไม่จะแดด
สบู่อิงออนสวยจริงอิงออน
พี่น้องที่ช้า
อ๋อบ้านแก้งโนนส้มกบ โรงเรียนบ้านแก้งโนนส้มกบจังหวัดชัยภูมิอำเภอแก่งคอ
มีโป้งต้องพูดเลย
หยังเซาแหน่ใหญ่พอแรงแล้ว ตอนนี้ร้านค้าร้านขายก็ทยอยมานะครับคาดว่าตอนแลงสิเต็มสองฝั่งนี้เลยนะครับ ตอนแรกอิหยังบ่มีก็เริ่มผุดขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ไผอยู่แถวชัยภูมินะครับ FC ก็มาให้กำลังใจกันได้นะครับพี่น้อง
ยังบ่
เริ่มแสดงตั้งแต่ 3 ทุ่มนะครับเป็นต้นไปแต่ว่าก่อน 3 ทุ่มสิมีเป็นแมวล่านะครับ แม่ครับมีพลาสติกไอ้ช้อนพลาสติกใสให้ผมขอ1คันบ่ครับ
นี้จ้า อะไรอ่ะ
ฮะข้าวต้ม ร้าน โอ้
กระซางไหมเงินเป็นเหลือโซ่หมด
หมิงหมิงเอ๊ยหมิงรู้บ่เป็นหยัง มันขอหลออยู่นี่ หาบ่เห็น โอ้ โอเคครับ สรุปแล้วได้ทั้งโฟมทั้งช้อนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตะโกนขอเขาอย่างดีพี่น้องเอ๊ย มันมีใต้ถุง มาแล้ว มาแล้ว สภาพเป็นจั่งใดนี่
เจอรถใครอ่ะไม่มีเหรอ
บ่มีหยังเลย ไม่มีอะไรเลย
เอาน้ำมาทำไม
บ่แม่นน้ำฉัน
อ่ะบอก
อิ ลุกขึ้นมากินข้าวแล้วนั่น มันบ่มียาดอก ยาก็ฝืนกินอันนั้นไปก่อน มันบ่มีอิหยังเลย มื้อใดผ่านเซเว่นน่ะจั่งได้ซื้อ
ไปที่ไหนมา
อยู่ตรงข้ามนะพี่ ร้านอาหารตามสั่ง โอเคครับพี่น้อง ก็มีหลายคนถามอาการนางแหล่มานะครับ สรุปก็แบบนี้แหละครับพี่น้อง <laughs> เป็นจั่งใดมื้อนี้ลา บ่ไหวดอกสภาพ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้สิขอลงไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ